นี่เผลอแป๊บเดียว 1 2 3 4 5 6 7ได้7ดอกก็โอเคแล้วนี่นะคะสำหรับวันนี้ นี่ค่ะ อันนี้หอมป่ามาแล้วนะคะ วันสองวันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะก็ ร้อนเหมือนหน้าร้อนอ่ะ เกือบ30องศาเนาะตอนนี้มัน ฤดูใบไม้ผลิเนาะไอ้นี่มันเลยงอกเร็วเห็นไหมเพื่อนๆหอมอาซาสกินะอันนี้ภาษาญี่ปุ่นหอมป่านะคะ นี่ พาคือจังมาสำรวจนะคือจัง <laughs> พาคือจังมาสำรวจ หอมป่าเดี๋ยวถอนเลยถอนให้ดูอันนี้ต้นนี้กำลังดีถ้าเราจะเอาไปกิน โอ้โหเดี๋ยวนะเหมือนดินมันเหมือนดินมันแข็งเนาะ เพราะว่าอากาศมันแห้งไง ไม่เอาอะไรนี่ถ้าเราเอาไปดองอ่ะประมาณนี้โอเคนะเพื่อนเพราะว่าดองแบบไทยเนี่ยเราจะกินทั้งต้น กินทั้งต้นแล้วต้นเขาจะไม่แข็ง สมัยตอนแรกๆที่การ ถอนไปกินเนาะถอนแก่เกินไปแล้วมันแข็งไม่อร่อยการก็เลยคิดว่ามันไม่อร่อยเนาะ แต่ตอนแก่ๆเขาจะกินหัวเนาะตัดเอาแค่หัวไปดองหรือไปกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราจะ แบบว่ากินแบบไทยๆอ่ะเอาไปดอง หอมดองอะไรเงี้ยแล้วก็เอาประมาณอ่อนๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อน ตอนแรกๆก็ ยังไม่รู้เนาะ นี่ตอนนี้รู้แล้วล่ะ เดี๋ยวจะถอนไป ปีนี้สวยอยู่นะ ถอนไป กินนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อากาศร้อนๆแบบเนี้ย เป็นเร็วนะคะหอมดอง เดี๋ยวเราจะถอนไปแค่ บางส่วนนะเดี๋ยวเราไปถอนกออื่นด้วย คือจังตอนนี้ก็5 โมงเย็นกว่าแล้วค่ะ อันนี้ก็คือ หอมป่าทั้งหมดเลยนะ นี่ค่ะ ยังไม่โตเท่าไหร่เดี๋ยวรอให้โตอีกนิดนึง ผักทาระนะคะ ผักน้ำมาแล้วนะคะเพื่อนอากาศร้อน วันเดียวเอง อากาศร้อน2 วันเนาะวันที่ชี้ให้ดู เมื่อวานหรือเปล่า2 วันก่อนเนาะที่วันก่อนไปดูซากุระ ยังไม่งอกเลย วันนี้แบบว่า ออกแล้วอะ่ะ อันนี้ไม่ได้ใช้ไม้เซลฟี่มานะไม่รู้จะสั่นหรือเปล่าถ้าสั่นก็ ขอโทษด้วยนะเพื่อน ถือโทรศัพท์สายเลย เดี๋ยวพามาดูมุมนี้ มุมนี้จะเป็นมุมที่ ใกล้น้ำตกนะ <laughs> ยังไม่ได้มาเก็บเลยอ่ะ เก็บไม่ทันน่ะ ดูยังไม่ได้มาเคลียร์เลย ไม่ต้องเคลียร์หรอกเพราะว่าปีนี้เราจะไม่ปลูกตรงนี้นะ นี่ยังมีไม้ที่แบบว่า ปีที่แล้วผลไอ้ตรงเนี้ย ปลูกพริกปลูกอะไรเยอะมากปลูกถั่วพูด้วยแต่คือรากหญ้าเยอะมากนะ แล้วก็ตรงเนี้ยไม่ได้ผลผลิตเลยได้แค่ถั่วพูนิดหน่อยที่ ไม้เขาล้มนั่นนะคะ อ๋อแล้วก็กระเจี๊ยบนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวมาเอาเก็บเม็ดดีกว่าเก็บเม็ดไปปลูก นะหนูเม็ดไปปลูกเนาะ เดี๋ยวเดินลงไปยังไงดี เดี๋ยวพาดูหอมป่าด้วย ดู หอมป่าก่อนนะคะแต่ว่าอันที่เขียวๆเพื่อนๆเห็นไหมนั่นคือหอมป่าทั้งหมดนะ ที่งอกๆมาตามพื้นนั่นน่ะ ไอ้ตามพื้นดินนะคะ นี่ค่ะเขียวๆนะอันนี้เป็น ดอกบวยนะคะดอกบวย นี่เป็นบวยที่เราเก็บดองทำเหล้าบวยทุกปี นะที่นี่ทำไม่ผิดกฎหมายนะคะ ดองเหล้ากัน ดองกันเป็นสิบๆตามอัตภาพนะเอ้ยตามอัธยาศัยนะคะ ดอกบวยเพิ่งบานประมาณเดือน6จะมีลูกให้เราเก็บนะคะ แต่ก็ไม่แน่บางทีดอกร่วงหมดฝนตกเยอะ ตรงนู้นหอมป่าเป็นดงเลยน้องเพื่อน มาเก็บกินได้เลยตรงนี้ปลอดสาร เขาก็ขึ้นตามธรรมชาติแบบนี้แหละ คือแบบ อัน แบบอ่อนๆที่เราที่กันแบบที่เราเก็บเมื่อกี้ สามารถเอาไปแทนหอมต้นหอมได้เลย เพราะนั้นการก็เอาไป กินไปใส่แบบว่าเหมือนต้นหอมเลยนะ ข้าวผัดอะไร ฝั่งนี้ก็คือหอมป่าหมดเลย แต่พอบางทีพอเริ่มโตหญ้ามันจะโตกว่าเนาะ หอมป่ามันก็จะหายไปอะแต่ตอนนี้หอมป่ามันขึ้นมาแล้วมีทุกที่เลยค่ะเพื่อนแต่เราจะไม่ค่อยเก็บตามข้างนี้เนาะเพราะว่าจะมี ยาฆ่าแมลงจากการ ฉีด การอะไรอย่างนี้นะ การแบบว่าฉีดยาอะไรเงี้ย เพราะว่าแม่สามีแกชอบมาฉีดแบบว่า หญ้านะ เห็นฟูกิโนโตะ ต้นสูงแล้วเห็นไหม คือฟูกิโนโตะที่เขาโตใหญ่แล้วนะ นี่ค่ะ แต่เวลาเราหาบางทีมันก็ไม่เจอนะโผล่มันก็โผล่มาเลยเพราะว่าบางทีอากาศร้อนเมื่อขึ้นมาปุ๊บเลยเงี้ย นี่ นี่นะคะเพื่อน ออกแบบเห็นไหม ปกตินะ ปกติมันต้องมีต้นไม้แถวนี้ใช่ไหมมันถึงปีที่แล้วอะมันถึงจะขึ้นแต่ว่าปีนี้คืออยู่ๆมันก็ร้อนขึ้นมา25 องศามันก็เลยงอกเร็ว หอมป่าเช่นกันนะคะ นี่หอมป่านี่เชื้อสายหมาป่าไม่ใช่หมา <laughs> อันนี้คือจังเชื้อสายหมาป่าไม่ใช่หอมป่า คือจังออยแดะออยแดะออยแดะ โอ้ เก็บยากๆหน่อยนะ นี่ โอเคพอมันเปื้อนเดี๋ยววันหลังมาเก็บอีกวันนี้ไปเดินเล่นกับน้องหมา นี่ค่ะไม่ต้องไปซื้อหอม ตามตลาดเลยนะคะต้นหอมนะคะ ผักชีเราก็ปลูกอยู่นะคะ นี่ค่ะพามาดูนี่ไง ผักงอกเนี่ยกำลังดีเลยนั่นเพื่อน ผักทะระประมาณเนี้ยกำลังดีเลยอ่ะ เก็บดีกว่า เก็บเลยแอบเก็บอยู่หนึ่งดอกนะคะ มากับคุยจังทีใด มากับคุยจังทีใดได้แอบเก็บ ผักดีทุกทีเลย มากับคุยจังทีใดได้แอบเก็บผักดีทุกทีเลย ค่ะ นี่อันนี้คือ ไม่เป็นไรนะเพราะมันต้นมันเตี้ย นี่เห็นไหมเพื่อน ไปทำเทมปุระนะ ผักทอดนะคะผักทอดผักชุบแป้งทอดบ้านเรานั่นแหละเทมปุระนะ สวยๆเลยจ้า นี่ตรงนี้อีกสองดอก นี่ อันนี้ก็ยังไม่โตนั่นเพื่อนเดี๋ยวสักประมาณวันพฤหัสอุ้ยพฤหัส วันพฤหัสลุงไม่อยู่ พาลุงมาเก็บนะดูข้างล่างเต็มเลยนะ นี่นะ เพราะว่าถ้ารอวันอาทิตย์นะโอ้โหใหญ่หมดแน่เลย ต้นแถวนี้มันสูงมากเลยนะเพื่อน นี่นะ นี่เอาคุยจังไว้เหมือนเดิมนั้นเพื่อน <laughs> พ่วงไว้ตรงนี้อันนี้เป็นยอดอาเคบินะ นี่คือยอดอาเคบิเก็บไปเลยด้วย อาเคบินะนี่เป็นเกลือๆแบบนี้แหละ ลูกก็สีม่วงๆนะคะ ก็ยอดเขากินได้มีฤทธิ์เป็นยานะเพราะว่า ขมนะ อย่าไปต้มไปลวกแบบ ลวกจิ้มอ่ะ นี่ฮะ ผักป่า อันนี้สูงไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บ ตรงนี้ นี่ดอกนี้ดูเพื่อนๆโอ้โห ลุยไหม ลุยมากๆเลย นี่นะกำลังงามเลยนะ ถ้าค่อยๆเก็บมันก็ ไม่หักหรอกเพราะว่า เราไม่ได้ตั้งใจมาเก็บไม่เคยตั้งใจสักทีนะ เดินผ่าน นี่ค่ะเดินผ่านนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ โน้นฝั่งโน้น ต้นสูงใหญ่ ไม่ไหว อันนี้ยังไม่ได้นะคะ ยังเล็ก ประมาณพรุ่งนี้ก็น่าจะโอเคอันนี้ได้แล้ว มีต้นนู้น ต้นนู้นได้แล้วค่ะเพื่อนนี่ เพราะว่าวางโทรศัพท์แล้วก็ไป ถ่ายเนาะเราไม่ได้เอาขาตั้งมา แต่ว่าเราอยากได้ผักเพราะว่า ถ้าเราไม่มาวันนี้มันจะโตนะพรุ่งนี้อาจจะฝนตกเนาะ อากาศร้อนมาหลายวันแล้วต่อจากนี้ก็สลับฝนตกค่ะ นี่เผลอแป๊บเดียว 1 2 3 4 5 6 7ได้7ดอกก็โอเคแล้วนี่นะคะสำหรับวันนี้ นี่ค่ะ ยอดประมาณนี้คนญี่ปุ่นจะ ทำผักทอดกินนะคะแต่ถ้ายอดมันแก่ๆเราไปลวกจิ้มแบบสไตล์ไทยอร่อยมากเลยนะคะ แก่ๆหน่อยอะ ยอดแบบเยอะๆอะไรเงี้ยนี่ค่ะ พี่จางรออยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม พี่จาง ออยแดะออยแดะออยแดะอะไรผูกไว้ วันนี้ไม่คันหูนะคะ คือจางแบบรีบเลยพอเรา ปล่อยเชือกคือจางรีบเลย คือจางบอกรอนานแล้ว ทำอะไรอยู่ โอเคใส่แมสเรียบร้อย วันนี้มี รถมาจอดอยู่ ตรงนี้ก็เดี๋ยวแถมฟุกิโนโตะ <laughs> พอดีมันยังเดินมา คือจังมาทางนี้อีกนะเจออีกนะ แต่ว่ามันดอกใหญ่แล้วล่ะ แต่ก็ยังพอมีอยู่บ้างนะอันเนี้ยแต่ว่ามันดอกมันแก่แบบเนี้ย เดี๋ยวคือจังตัวดื้อไม่อยากกลับบ้าน ดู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 ทำอย่างเงี้ยนะ คือจัง ไปหรือ เพื่อนตะวันตกสวยไหม ดวงอาทิตย์ใหญ่มากเลย ลากันไปกับดวงอาทิตย์นะคะ อย่าลืม <laughs> มุมมืด อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ค่อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พามาชม เดี๋ยวจะพามาชมชนบทเหมือนเดิมอีกเรื่อยๆนะคะ กดเลย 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 อันนี้เป็นซากุระ พามาดูซากุระหลังบ้านนั่นเพื่อน ลุงให้มาดูแล้วก็ โอ้ แม่สามีให้มาดูนะ โห บานแบบเต็มที่เลยอะต้นใหญ่ด้วย นี่เหรอ ดอกแบบ ยังไม่ เพราะว่า อากาศร้อนไง แล้วมันก็ยังไม่ฝนเนาะ มันจะบานแบบอย่างนี้แหละ เพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยเขาจะโรยนะคะ นี่ อันนี้บวย บวยนะ แล้วก็ล้างนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็เอาตรงนี้ออก นี่ค่ะ ลอกออกนะคะ แข็งๆ แบบนี้ออก เก็บแล้วก็เก็บเสร็จแล้วก็ เดินไปบอกแม่ย่าว่า ไอ้นี่ออกเก็บแล้วนะ <laughs> แกก็บอกว่าเก็บไปเถอะ เก็บไปกินเลย ไม่เก็บตามสบาย ออกเร็วมากเลย นี่ตัดออกนะ หอมป่าก็ล้างๆ เดี๋ยวแช่น้ำไว้ก่อน หอมป่ายังไม่กินนะคะ นี่ค่ะ นี่ใช้แป้งเทมปุระนะคะ ประมาณนี้พอ บอกไว้ก่อนว่าทำไม่เก่งนะคะ เอาแบบ ใส่น้ำนะคะใส่น้ำ ใส่น้ำ ทำไม่เก่งจ้า คนจ้าคน ทำเก่งอย่างเดียวส้มตำ <laughs> ส้มตำลาบ ผัดกะเพรา สามอย่างเนี่ย เพราะว่ากินแทบทุกวัน โอเค ชุบแป้งทอด ชุบแป้งทอดนะคะ นี่ค่ะเพื่อนหน้าตาอาจจะ เป็นผักทอดที่แบบว่า นี่ น้ำมันเก่าไปหน่อยนะเดี๋ยวชิมให้ดู รสชาติก็จะ ไม่ขมถ้าเราทำผักทอดแบบเนี้ยจะไม่ขมนะคะ แต่ถ้าเราจะลวกจิ้มจะขมนิดหน่อยแต่ไม่ได้ขมมาก อร่อยอร่อยนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นเมนูที่คนญี่ปุ่นทำนะคะเนี่ยค่ะ ผักทอดนะคะหรือภาษาญี่ปุ่นเรียกเทมปุระนะคะ โอเคก็มาโชว์ให้ดูนะคะ